สวัสดีครับ ในไฟล์นี้เราทำการตรวจเช็คเลเวลของระดับของเหลวในขวดที่เป็นขวดแสงสามารถส่องทะลุด้านหลังได้นะครับ คอนเซปต์ของการเช็คลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้ lighting นะครับที่เป็นแบบ backlight ส่องจากด้านหลังนะครับ แล้วส่วนตัวกล้องเนี่ยให้ติดตำแหน่งตรงกันข้ามกับ backlight ซึ่งมีชิ้นงานนะครับ เป็นตัวคั่นกลางคืออยู่ตรงกลางนะครับ ในการเช็คระดับของเหลวกับขวดกึ่งโปร่งแสงลักษณะนี้นะครับ เราสามารถทำได้อยู่ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ใช้ลักษณะของ tool ที่เป็น detect brightness นะครับ สอง ก็คือตัวนี้นะครับ detect contrast นะครับ ซึ่งจะเช็คในเรื่องของความมืดนะครับย้อนกลับมานิดนึงก็คือ detect brightness เนี่ยก็คือจะเช็คของความเรื่องของความสว่างนะครับ ส่วนอัน tool ที่สามเนี่ยก็คือเราจะใช้คำว่า measure distance นะครับ ก็คือวัดอ้างอิงขอบอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็มาให้มัน measure ในเรื่องของตัวขอบของเหลวในขวดนะครับ เราจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ tool แรกนะครับ เราจะใช้คำว่า tool detect brightness ซึ่งดูตามเมาส์นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ตำแหน่งของ detect detect นะครับโทษทีแล้วก็ไปที่ tool ของ brightness นะครับ พอเราคลิกมาได้แล้วเนี่ย ก็คือตัวนี้ก็คือเราทำสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลบสร้างใหม่อ่าอันนี้ผมลบก่อนนะครับ ผมลบเลยนะครับผมอ่าครับ แล้วก็ผมจะไอตัวนี้คือชิ้นงานที่สมบูรณ์นะครับเลเวลอยู่ที่คอขวดพอดีนะครับ ผมก็จะใช้ brightness เข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาครอบ area ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าระดับของชิ้นงานที่เรายอมรับได้อยู่เลเวลไหนครับ ไอตัวขอบล่างของชิ้นของของ tool ตัวเนี้ยครับควรจะอยู่ที่เลยเลยขอบของเลเวลของเหลวที่ยอมรับได้สักนิดนึงนะครับ แต่แล้วเราก็ครอบเข้ามา ตัวนี้ก็คือค่าของ brightness ก็คือ หนึ่งหนึ่งสอง มันจะวัดจากขอบด้านบนที่เป็นความสว่างนะครับ หนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย maximum เอ่อ maximum และ minimum ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้งได้ อย่างเช่น เดี๋ยวเราจะดูนะครับ ก็คือเราทดสอบก่อนว่าตัว brightness ตัวนี้คือ หนึ่งหนึ่งสอง คือชิ้นงานที่ดีนะครับ เรา trigger อีกทีหนึ่งอ่าเป็น หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว maximum ควรจะอยู่สูงกว่า หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ ส่วน trig รูปต่อไปก็คือ อันนี้คือเอ่อ ชิ้นงานที่ที่เลเวลของเหลวเนี่ยใช้ไม่ได้ก็คือมันมันพร่องลงมา brightness ก็คือความสว่างของมันเพิ่มมาเป็น สองศูนย์สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทราบแล้วว่า เลเวลที่น้ำมันไม่เอ่อของเหลวไม่ได้ระดับอยู่ที่ สองศูนย์สี่ ของเหลวที่ได้ระดับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ เช็คตัวนี้นะครับมาที่ สองศูนย์สี่ ครับ ให้เลยหน่อยครับ สองศูนย์เจ็ด อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าชิ้นงานไอ้ชิ้นน้ำมันมันตกลงมามากอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ minimum ตัวนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตก หนึ่งหนึ่งเก้า ผมเอาหนึ่งสองศูนย์นะครับ หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้ก็ลงไปหน่อยนึงนะครับ ครับโอเค trigger สองหนึ่งสามไม่ผ่านนะครับ แต่พอเลเวลที่ ยอมรับได้ก็คือชิ้นงานอยู่เราของเหลวอยู่ที่คอขวดนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะว่าเราตั้ง minimum อยู่ที่หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสูงกว่าหนึ่งร้อยก็คือโอเคแล้วก็ค่ามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคือ fail นะครับตัวนี้คือเลเวลที่ยอมรับได้คือหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเก้า พอเลย set set point ที่เราตั้งไว้หนึ่งสองศูนย์นะครับตัวนี้ได้อ่านได้สองศูนย์สี่เพราะฉะนั้นมันก็ fail ไปก็คือ ในลักษณะของ detect brightness นะครับ คือค่าตรงนี้จะเป็นค่าที่เราตั้งว่าความยอมรับได้ว่าของเหลวเนี่ยอยู่ในระดับ ความสว่างอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้คือผ่านแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าร้อยหรือเกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือ fail นะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับ tool นี้ tool ต่อไปก็คือ detect contrast ตัวนี้ใช้งานเหมือนกันแต่มันจะเป็นตรงกันข้ามกันนะครับจากแสงสว่างเนี่ยมันก็จะกลับมาหาตัว contrast ก็คือความมืดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเหมือนกันเราตั้งไว้ที่เราอยู่ระหว่างสองร้อยกับสองร้อยสิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอันนี้คือชิ้นงานปกติก็คือจะอยู่ที่สองร้อยสิบสอง เลเวลอยู่ที่สองร้อยเจ็ดนะครับ ก็คืออยู่ใน range สองร้อยกับสองร้อยสิบสี่อ่ะอันนี้รูปใหม่นะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มันต่ำกว่าสองร้อยนะครับก็คือระดับของเหลวเนี่ยต่ำกว่าเพราะฉะนั้นมันก็เลย fail ไป อีกรูปหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับ ตัวนี้ก็ fail ไปเหมือนกันเพราะว่ามันต่ำกว่าค่า set point นะครับอันนี้ concept ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตั้งค่าเนี่ยเราควรจะเอาชิ้นงานที่สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์เนี่ยมาเปรียบเทียบกันสักนิดนึงนะครับแล้วก็ มาทำการ calibrate ตั้งค่านิดนึงครับ แล้วจากจากนั้นก็จะทำงานได้ ต่อไป measure measure distance นะครับ ตัวนี้จะเป็นการวัดเลยนะครับ ก็คือผมจะเอาอ้างอิงที่ขอบด้านคอขวดตรงนี้นะครับ เป็นตัวอ้างอิง แล้ววัดที่สองก็คืออยู่ที่เลเวลของน้ำนะครับเนี่ยครับ จุดสองเลเวลของน้ำเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วก็ตั้งค่าง่ายๆเลยนะครับว่าแต่ว่า บางครั้งเนี่ยมันก็ อาจจะผิดเพี้ยนไปได้ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าขวดในลักษณะที่มันมีรอยหยักเยอะๆอย่างเช่นขวดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานของลูกค้าอย่างเช่น ชิ้นงานน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างพื้นห้องน้ำอะไรที่เป็นขวดแบบไม่มีรอยหยัก distance เหมาะสมสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับก็คือ ค่าคอขวดจนถึงระดับน้ำเลเวลเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ส่วนค่าที่เราตั้งไว้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหกศูนย์ถึงหนึ่งหกเก้า นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ที่ค่าเท่า distance เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานที่ดี ชิ้นงานที่ดีเนี่ยค่าอยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ด พิกเซลนะครับ ดี สอง นะครับอยู่ที่ หนึ่งหกแปด พิกเซล นะครับ อ่าเสียอยู่ที่ สองหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด เพราะนั้นผมก็เลยเอามาตั้งเป็น minimum maximum อยู่ที่ หนึ่งหกศูนย์ถึงหนึ่งหกเก้า ก็คือเลเวลนี้ยอมรับได้ แต่ถ้าเกิดเกินกว่านี้เป็นไง เกินต่ำกว่า หนึ่งหกศูนย์ หรือเกินกว่า หนึ่งหกเก้า ก็คือ fail ไปนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกัน อ่าในนี้ หนึ่งหกแปด ตัวนี้ สองหนึ่งศูนย์ แน่นอนว่าเกินครับ นะครับ เพราะฉะนั้นใน ในแอปพลิเคชันของลูกค้าในการเช็คเลเวลเนี่ยก็คือใช้กล้องตัวนี้สามารถเป็นไปได้ครับ